จริงไหมที่พบจิตแพทย์แล้วจะทำให้กระบวนการข้ามเพศยุ่งยากวุ่นวายมากขึ้นคำตอบก็คือไม่จริงเลยค่ะ ความเข้าใจผิดที่1ก็คือหมอมาตัดสินเพศของผู้รับการประเมินหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ค่ะ แต่หมอจะพิจารณาว่าคุณมีความไม่สอดคล้องทางร่างกายหรือจิตใจ ที่ทำให้คุณอยากที่จะเข้าสู่กระบวนการข้ามเพศหรือเปล่า และเราจะเลือกใช้วิธีไหนที่เหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการของคุณมากที่สุดค่ะความเข้าใจผิดที่2ก็คือการมาพบจิตแพทย์จะทำให้คุณถูกตีตราว่าเป็นโรคหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ใช่นะคะ แต่การที่มาพบจิตแพทย์จะทำให้เราสามารถดูแลคนบางกลุ่มที่ต้องได้รับการดูแลอย่างพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นมีภาวะโรคร่วมทางจิตเวชหรือภาวะบางอย่างที่ส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจ ซึ่งถ้าหากเราได้เตรียมความพร้อมก็จะทำให้การเข้าสู่กระบวนการข้ามเพศเป็นไปได้อย่างราบรื่นและเหมาะสมค่ะ ความเข้าใจผิดที่3คือการมาพบจิตแพทย์จะถูกจับผิดแล้วก็จะถูกปฏิเสธไหมคำตอบก็คือไม่ใช่เช่นกันนะคะ แต่จิตแพทย์มีหน้าที่ดูแลและช่วยเหลือให้คุณเข้าสู่กระบวนการข้ามเพศอย่างปลอดภัยมากที่สุดค่ะ สามารถเข้ามารับคำปรึกษาหรือรับคำแนะนำได้ที่โรงพยาบาลยันฮีค่ะ